ดอกแรก เรียกมันเห็ดขมครับ โอ้ แน่ แน่ กราบสวัสดีครับผม มื้อนี้ออกมาแต่เช้า เก่าแล้วครับผม ช่วงนี้เขาเจ้าว่าเห็ด ผึ้งขมออกว่าซั่น เดี๋ยวสิได้มาย่างเลาะครับผม กลางป่า โอ้ย นี่ครับ <laughs> ดอกแรก เหียกหมัน นี่ครับอีกดอก วางก่อน เห็ดขมครับ สองดอก เถาแล้วล่ะนี่ <laughs> ครับ ว่าเขาจะเก็บครับมีแต่ดอกงามๆครับเมืองผมได้เนี่ย <laughs> เคลียร์ไปเรื่อยครับ เพิ่นว่าเพิ่นว่ามันออกเป็นหมู่เด้ โอ้ แล้ว ดอกตา ถุงยางครับ ใส่เอา ใส่ใบไม้ครับ แน่ แน่ ครับ คือมีแต่ดอกจังซี่เนาะ อืมสองดอกครับ สองดอก เผาแล้วล่ะ ดอกเห็ดก็ได้ ดี อืม อืม เนี่ย อีกแล้ว อุ้ย เห็ดยังครับ อืม เห็ดปวก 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 เห็ดปวกเห็ดปวก อื่นๆเราได้ดอกงามๆนี่ผู้ขาครับ อ๋อ นี่ครับ มึงผู้ขา มึงผู้ขาได้บ้านี้ โอ้ย เนาะ ดอกคำนี้แหละครับ พอปนหนึ่ง นี่ นี่ เล็ดหลอดนี่เดี๋ยววะ เดี๋ยวมันมีกี่แล้ว นี่ ดอก
โอ้ยยังกินมันน่ะ
งามอยู่ดีเนี่ยช่ำเนี่ยโอ้จางว่าดอกยังไงนะมึงเนี่ยโอ้ เล็ดหลอดจากการเคลียร์ โอ้ขันมูหน่อยเอา ดอกเอาเจาะ โอ้ หาขวไงพูดไม่เฮ็ดเฮียไว้เนี่ย อัน นั่นกินมันนี่ยังขัวหอยทาก ตามว่าไต่เนาะ ขมมันได้ก็กินไว้ล่ะ ปลาที่สองครับ ข้างทางเขาเจ้าก็ไม่เก็บเพื่อน เขาเจ้าก็ไม่เก็บเพื่อน ไปหาต่อไปครับ ยุงกัดปากปูแล้ว เห็นแล้วครับ อืม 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 สองดอกครับสองดอก สองดอกครับ สองดอก เห็นตัวหัวแบบนี้แต่ขาพอเห็น เห็นตัวหัว เห็นตัวหมวกมันวะ โอเค นี่เห็ดดอกเห็ดนะ โอ้ มันจะเกิดเป็นจุ่มตัว นี่คืออยู่ผู้เดียวละบาทเนี่ย อืม นี่ เห็ด
เอาให้ควันสูงกู
นี่เห็ดเอา
ภาษากูเห็น โอ้มันก็อยู่ซั่นเนาะสู มึงบ่พี่เบิ่งบ่เนี่ย
โอ้ย นี่บอก โอ้เงียบกิ๊บ ดอกเดียวแหละ
อืม
ปลาที่สอง
โอ้มจนปวดเอว
โอ้ที่จะดอกงามเลยพ่อ
อืม
นั่นน่ะเขารอขี้เหร่บ่เขาเจ้าซุ้มไปเอาจังใดขาใหญ่ๆกูปูอีปี
จัก
มึงอยู่ในคลิปเขาเจ้าไม่เปลี่ยน จะสะอ่อนให้
จะว่าที่ว่ากองกุ้มพุ่มอยู่วะนี่
เงี้ย มันเท่าใดก็
โคตรเว้ยทั้งเฮาซั่น
มา ขารีบกักเลย
หาซั่น
เออ
ทุกควายก็ล่ม
หัวหลุดคอรอออกเลยใบคือคอย ไปแล้วพ่อปลาไม่ก่อน
ไปป้าได้หรือบ่นี่
ไปเรื่อยๆพ่อ
ล่มเนี่ยแล้วล่ะ